สวัสดีนะครับคุณผู้ชม อ่า มีปัญหาเหมือนผมไหมฮะ เวลาไปท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของเสียง ไม่ว่าจะเป็นหลังสี่ทุ่มไปแล้ว มีคนคุย นอนไม่หลับ หรือว่าแม้กระทั่งคนข้างๆคุณเนี่ยนอนกรน ทำให้คุณนอนไม่หลับนะครับ บังเอิญผมไปเจอตัวนี้มาครับผม ตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชม มันเป็นจุกอุดหูฮะ ของ สามเอ็ม ผมลองใช้แล้วมัน work มากครับ work มาก ผมก็เลยอยากมาบอกต่อนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวบอกที่ซื้อก่อน บอกที่ซื้อนะ อ่า เข้าไป Shopee นะครับ เข้าไป Shopee นะ อ่า เดี๋ยวผม search ให้ดูเลย เข้าไป Shopee พิมพ์คำว่า สามเอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ สามเอ็ม วักอุดหู นี่คุณผู้ชมเห็นไหม สามเอ็ม วักอุดหู มีหลายเจ้าขายมากนะครับ ก็จะมี อ่า อันละแปดบาทก็มี เห็นไหม อันละแปดบาทก็มี อันละสิบกว่าบาทก็มีนะครับ แล้วแต่นะ คู่หนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่อันละ คู่หนึ่งนะครับ เขาจะขายเป็นแบบนี้ คู่หนึ่งมันจะขายเป็นคู่หนึ่งแบบนี้นะครับ สามเอ็ม แบบนี้นะฮะ แล้วทีนี้ผมใช้แล้วมัน work มากอย่างที่บอกไปคือมันช่วยลดเสียงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้ยผมว่าแค่นี้ก็วิเศษมากแล้วนะ แค่ได้ยินเสียงคนคุยกันเบาลง หรือว่าได้ยินเสียงคนกรนข้างๆเราเนี่ยเบาลง แค่นี้เราก็หลับอย่างมีความสุขแล้วนะครับในเต็นท์นะ หลังจากที่คุณซื้อมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นจุกอุดหูนะฮะ มันจะเป็นโฟม เวลาบีบมันจะเล็กลงแล้วมันจะคืนตัวขึ้นนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมบีบให้ดู ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ครึ่ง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 แบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะคืนตัวครับ นะ เห็นไหมแม่มันกำลังคืนตัวนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่ใหญ่ๆเลยนะครับผม อ่า ทีนี้วิธีใช้ทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆ ปั่น ปั่นให้มันเล็กที่สุด แล้วคุณก็ยัดเข้าไปในหูนะครับ แล้วก็ อ่า ยัด ยัดเข้าไปในหูนะ แล้วก็เอานิ้วกดไว้ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เห็นไหม ตอนนี้มันคืนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าคุณอยากให้เจ้าตัวนี้มันเข้าไปลึก คุณก็ต้องทำให้หูคุณมันตรงด้วยนะ โดยการดึงหูแบบนี้นะครับ ให้รูมันตรงนะฮะ อ่ะ ปั่นๆ แล้วก็รีบยัดเข้าไปเลยครับ ปั่นๆ ปั่นแบบนี้ ปั่นด้านหน้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป ปึ๊บ รีบยัดนะครับ ก่อนที่มันจะคืนตัว เสร็จแล้วก็กดทิ้งไว้ ข้างหนึ่งกดทิ้งไว้ก่อน สักประมาณ ยี่สิบ วิ ซึ่งมัน work มากนะครับ ดีจริงก็เลยอยากมาบอกต่อนะครับ ใครมีปัญหาเหมือนผมนะ สุดยอดเลย ยังงงตัวเองอยู่เลยว่าทำไมไม่ซื้อตั้งนานเนาะ เออ งงมากนะฮะ โอเค เนี่ย เห็นไหม เห็นหูไหม ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดเข้าไปในรูหูทั้งหมดนะครับ ไม่ ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ อ่ะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ทำเหมือนกันนะ ปั่นๆด้านหน้านะครับ อ่า ดึงหูให้มันตรงๆหน่อย ปึ๊บ ปั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็กดทิ้งไว้ อ่า ยัดปึ๊บ อ่า แล้วก็กดทิ้งไว้นะครับ เนี่ยคือตอนนี้เหมือนผมหูดับเลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเสียง ปกติผมจะได้ยินเสียงรถนะครับ เพราะว่าห้องผมเนี่ยติดกับถนนนะฮะ นี่ดูคุณผู้ชมผมซื้อมา <laughs> ผมซื้อมาสิบอัน สิบอันเลยนะครับ อันละ อันละเท่าไหร่วะ อันละแปดบาทนะ ซื้อมาสิบอันเลยนะฮะ เขาเคลมว่า เขาเคลมว่านะครับ ใช้ได้ สามสิบ ครั้งนะครับ กว่าที่โฟมมันจะเสื่อมนะ คุณสามารถยัดรูหูได้ สามสิบ ครั้งเลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็ลองลองดูกันต่อไป แต่ว่าเชื่อผมเถอะ ซื้อ ซื้อเหอะนะฮะ ซื้อเหอะ อย่างต่ำๆต้องมี สิบ อันนะ ซื้อไว้นะครับ อันละ แปด บาท สิบ อัน แปดสิบ รวมค่าส่งด้วย อ่ะ ผมตีไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ว่ากันไป หรือว่า หนึ่งร้อยห้า บาทก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าดีจริงๆนะฮะ อ่า ตอนนี้ยัดเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ อืม มอเตอร์ไซค์แบบ โอ้โห เยอะมาก ตอนนี้ไม่ได้ยินนะครับ หู อ่า หูข้างนี้ แล้วก็หูข้างนี้ เห็นไหมฮะ คุณผู้ชม เฮ้ย ดีจริง ดีจริงจึงมาบอกต่อนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะฮะ ใช้จริงนะครับ ใช้จริงแล้วก็อยากมาบอกอยากมาแชร์นะฮะ ถ้าคุณซื้อมาแล้วให้ยัดเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะ นั่นแปลว่ามันจะสามารถกันเสียงได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผม เห็นไหม เห็นไหมฮะ อ่า ก็ลองดูนะคุณผู้ชม นี่มันเป็นยี่ห้อ สามเอ็ม นะครับผม ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เลย work work เยี่ยมนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เยี่ยม